ขอพระองค์ทรงเกษม สำราญตอนจบ
ปิดจบ
ขอเชิญอาจารย์นุบูรพา
อันนี้เป็น
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวแล้ว
ทำง่ายๆทำง่ายๆเพราะว่ามันจะได้
อันนี้ไม่เอาครับ
นี่อีกวักเดียวเลย
เพราะว่าภาษาคนละ
ปิดปลั๊ก
อันนี้ครับ
อันนั้นเอานะ
อันไหนอันนี้เอา
เอา แล้วให้แกต่อตอนจบนี่
อ๋อนานแล้วก็ไปร้านเนี่ย
อันนี้เบอร์ 5
5
ไปทุก ไปทั่ว แส่ซอง ดังประสงค์ น้อมจิต หวัง แด่องค์ จงทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน
ยั่งยืนหรือยิ่งยืน ยั่งยืน
ยั่งนะฮะ
ยั่งยืน นาน
ยืนนาน
ผมเขียนแล้วผมก็ลืมเลยนะทำไปเขียนแล้วลืม ที่เขียนไม่ทันเวลาเขียนเลย ต้องใช้บันทึกเสียง
อะไรฮะ
พระองค์ทรงเหนื่อยหนักนะไม่มีพระนะพระองค์เฉยนะ
พระองค์ใช่ไหม พระองค์ทรงเหนื่อยหนัก มันหนักนา
คือพระองค์85มายุครบ85มายุครบชนพรรษา ไทยทั่วล่าแซ่ซองดับ
มานานนัก
พระเสียงคี
พระปกฟ้าเดี๋ยวฟังให้ที
ต้องคีย์ด้วย
ฟังคีย์หน่อย ฟังเอาหูฟัง พระปกฟ้าอะไร
พระปกฟ้า
ถวยราช มานานนักใช่ไหม
พระปกฟ้าถวยราช
ถวยราชมานานนัก อะไร
พระปกฟ้าถวยราช
มานานนัก เอาทีละท่อนนี้ตาสิง
พระปกฟ้าถวยราชมานานนัก
เอามา เดี๋ยวต่อได้เดี๋ยวต่อ
พระปก
เอาลองตามนะ พระขอลองตามหน่อยพระปกฟ้า ถวยราชมานานนัก
พระปกฟ้าถวยราชมานานนักนัก ดังประจักษ์พระดำริการน้อยใหญ่ ทุกนาทีทะทรงงานเพื่อชนไทย ทุกดวงใจแห่งชนไทย คือพระองค์ 85 อายุครบชนพรรษา ไทยทั่วลาแส่ซองดังประสงค์ น้อมจิตถวายพระพรแด่พระองค์ ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืน นาน
ยิ่งปกเกล้า ถวยราช มานานนัก ดังประจักษ์ พระดำริ การน้อยใหญ่นะ
เอาแค่นี้ก่อน
ตัวโคกรรมเอาใหม่เอาใหม่
ลุงเอานำหน่อย
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังไง
ไม่ได้เปิด
เอาไม่ได้เปิดนึกว่าจะเปิดร้องตาม งั้นเอาทีละตอนท่อนนะเอาทีละท่อน ทีละท่อนเลย
พระ
ฟังเขาฟังอารมณ์อีกที เดี๋ยวผมจะจำละ พระปกเกล้าถวยราชมานานนัก เอาผมไปฟังเขาไปเลยอิจฉาเสียงเขาเพราะ
85 85
อะไร
ยัง
85มายุครบ85มายุครบมันแต่เสียงเดียวกับ5ก็ใหญ่
8 8 85
มายุครบชนพรรษา ไทยทั่วลาแซ่ซอง ไทยทำสั้นๆนะไทยทั่วลาแซ่ซอง พร้อมยัง พร้อมยัง
8 8 8
เขาต่อเลยเขาต่อเลยต่อเมื่อกี้
8
85มายุครบชนพรรษา
ไทย
เอามาเอา80แล้วคนเดียวละ
85มายุครบชนพรรษา
สาง
สาง
ลองอีกที
8
8
85มายุครบชนพรรษา
ไม่ต้องเอื้อนเลยเอางี้นะเอาง่ายๆนะ85มายุครบชนพรรษา แค่นี้พอนะไม่ต้องเอื้อนนะ พอนะให้มันลงตัว
85 มายุครบชนพรรษา
85มายุครบ ชนพรรษา พออ่ะเอานะโอเคอ่ะเริ่ม ขึ้นเลย80
85มายุครบชนพรรษา
เอาไปลงฮือได้ต้อง
ครบ
ลงให้ตรง
ชนพรรษา ไทยทั่วราต่างแส่ซอง ดัง ประสงค์ น้อมจิตถวายพระพร แด่พระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืน นาน ผิดปะเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่ผิดไม่เป็นไร
ผิดเหรอ
บางรุ่นผิดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรมันไปได้
ฝนจดผิดใช่ไหม อ๋อหมายถึงเสียงอะค่ะ
ทรงเหนื่อยหนัก อ๋อ ได้ครับได้ครับต่อได้ พระองค์ทรงเหนื่อยหนัก มาหนักหนา เหล่าประชาสาบซึ้งพระองค์ นั้น ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ พระภูบาลคู่แผ่นดิน นิรันดร ไม่ได้ ผมว่าลุงเที่ยวเดียวเลยดีกว่ามั้งลุง
เสียงลุงหวาน
มัน
ลุงหวานแล้วมัน
ผมว่าลุงยาวเลยเที่ยวเดียวดีกว่า
แต่ถ้าสมมติว่าพี่นุ
โอเค
นะ
ร้องก็พี่นุก็ต้องหมดเลยอ่ะเพราะ
โอเคโอเคเอาขึ้นมา
พี่นุร้องเพราะ
นะ
เมื่อกี้ผมร้องถึงไหนละ
พระองค์พระองค์
ดวงใจ แห่งชนไทย
อุ้ยเมื่อกี้ลุงร้องหมดแล้วนี่
ยังครับยังหมดหลังไม่ได้
เหลือ 3 4
ต่อเลยนะ85มายุครบ ชนพรรษา ไทยทั่วลาแส่สอง ดัง ประสงค์ น้อมจิตถวายพระพร แด่พระองค์ ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืน นาน ต่อไหนต่อนี่อ่ะ
ครับ
ได้ต่อเลยนะได้ตัดต่อ ตัดต่อนี่ก่อนก็ได้ มีอะไรปัญหาทรงเหนื่อยหนักมานักหนา เหล่าประชาซาบซึ้งพระองค์นั้น ฮะ อะไร ขอพระองค์ทรงพระเกษม สำราญเอาใหม่เกษมมุมใส่รอเรือไปเฉยเลย เอามาขอเชี่ยหนึ่ง เอารอเกษมใส่กระเสมก็ไปให้ เหนื่อยหนักมานักหนา เหล่าประชาซาบซึ้งพระองค์นั้น ขอพระองค์ทรงพระเกษม สำราญ พระภูบาล คู่แผ่นดิน นิรันดร์ ดร